มีสายืมไปแล้ว
เบิ่งอยู่ในกระเป๋าข่อยนะเว้ย
นะ
ปากกาบ่
อืม เดี๋ยวเอาน้ำมันนี่ไปเลย เพื่อค้ายอย่างนั้นแน่เนี่ย
อืม พายมาแล้วบ่ได้ยังไง
สัมภาระนี่ไหล
เออ
บ่มีโตกับบ่
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้วจ้า มันมีกี่คันนี่วันนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะ
กล้องกับเปลี่ยนใหม่เลยเด้อ
<laughs> กระป๋อง
เอ้านี่แอนเรากินบ่เบิร์ดเหรอ
เออ
เรียบเฮ้ยแอนเรากินบ่เหมือนจ้ะ
ว่าเมิดบอก
เหลือลายปะ
เหลืออย่าง
กินขนมไส้ลายสด วันนี้ทำไมหนูดูเรียบร้อยขายโลดเนาะ
แสดงว่าแต่ก่อนมาเรียบร้อย
อืม
คือมาบูลลี่กันแท้ดิ
แฟนห้ามเหรอครับ
ห้าสี่เก้า
แฟนห้ามไม่ได้หรอก อยู่ในเวลางานก็ต้องเรียบร้อยนะคะ
เจ็ด เธอแสดงว่า
สวัสดีครับ
แล้วสี่คัน เมื่อเช้าใครลืมลงดวงเนี่ย อืม สรุปยังไงนี่ตอนเช้านี่เขาขึ้นบอลลง บอลลงกับบอลลงเด้อเขาบ่รู้ ตอนเช้า
ใครสนใจรถนะคะทักบ้านเขียวได้นะคะเนี่ย มีใครทักมาไหมพี่ยัง
ยังเลย
ยังใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
แสดงว่าสองคนนี่ผมคือกัน ผมแบบเงาเส้นใหญ่
เออ
ฮัลโหลพี่
กิฟต์อยู่พระรามสองจ้ะ
ยัง
อ๋อใกล้ๆจ้ะใกล้ๆ จองเลยป่ะอ้ายจองนี่ทักบ้านเขียวมาเลยเนี่ย
อืม อืม อีตาคนนี้มันอีตาคนนี้ขึ้นมาทีแรกก็นึกว่าลูกค้าศูนย์บริการมาคนเดียว เปล่า เขาก็พูดออกมาเลยละ ว่าเขาจะซื้อกระบะ
เธอมันใช่อันเดียวกันไหมเธอดูให้ฉันหน่อยที่กับของเธอ
เดี๋ยวแขกนะ อืมแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าได้ส่วนลดเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ทีนี้เขาก็เปิดเนี่ยพี่สากำลังเปิด
แม่นบ่
ไม่ใช่อันนี้ของใครเนี่ย
จอง
บ่รู้เราส่งมาให้เบิ่ง
อ๋ออันนี้
มันลักษณะเดียวกันแม่นบ่
เสร็จแล้ว
มันแม่มันก็คือกันเนี่ยมันก็เป็นค้างวัดคือกัน
อืมนะ
เรามีของเราบ่
ดวงดีเนาะ
เดี๋ยวอันเดียวกันแต่ว่าอันนี้มีฮอตนั่น เขาเอิ้นหยังเกาะโลโก้
ของแถมหมื่นก็ขอไง
ฮะ
ก็ขอไง
พี่แมนกลับแล้วเหรอ
มันมีเก้ามันมี100,000แล้วก็มีหอจ
ฮะ ใกล้ยัง
ไปแล้วพรุ่งนี้ก็อีกทีก็ได้
ก
พรุ่งนี้มาไหมหรือว่าวันลืน
หนู
เวียนวันไหน
จองวัน
มี 88,000
หนูจองวันที่16ตอนกลางคืน
ก็มันได้ไม่เกิน3 วันอ่ะ
17 18 19
ถ้าเกินอ่ะให้วายขอได้ แบบว่าขออนุญาตจองเนื่องจากลูกค้ายังเลือกรุ่นไม่ได้อะไรเงี้ย ขออนุญาตจองตามหลัง
เนาะ หรือว่าพรุ่งนี้ก็ได้เนาะพรุ่งนี้มาพี่วายมาไหมพรุ่งนี้
ถ้าเก็บวันนี้มันจะเสร็จ <laughs> จะได้กลับบ้าน
พรุ่งนี้ได้ไหม
พรุ่งนี้วายยังไม่มาวายมาวันจันทร์เลย
พรุ่งนี้พี่มาไหมเออเดี๋ยวหนูมาแต่เช้าก็ได้
ฮะพี่
เออเลยรอชายได้ทำคอนเทนต์ได้วันนี้
แต่โอเคในกลุ่มการเงินอีกรอบให้หน่อย ครับพี่
สวัสดีค่ะสอบถามได้นะคะ
เบิ่งลูกชาย บ่คือผู้ชายเดะ
เออเอาคือต่างคือผู้หญิงไง
เออ กินไอติม มึงใส่รองเท้าก็บ่ถูกทาง
คือผู้หญิง อยู่ใส่ไหน
นี่อยู่บางนาเนี่ย
อ๋อ
ซอย19นี่ มีแต่คนว่าเธอว่าคือฉันบ่
คืออยู่ เออ คือผู้หญิงเหรอวะ
ผู้ชาย
แอบไปส่องมาครับ สวัสดีค่ะไข่มุกนะคะ อะ ไข่มุกอะไร สวัสดีค่ะ สนใจรถโตโยต้าสอบถามได้นะคะ ตอนนี้นะคะมีถ้าซื้อรถวันนี้นะคะ แล้ว ลุ้นรับทอง 5 บาทนะคะ แล้วก็ ส่วนลด แล้วก็ลุ้นรับดอกเบี้ยนะคะ สนใจสอบถามได้นะคะ